เลยนะ
พ่อกับแม่ครอบครัวสุขสันต์วานอนมีความสุขค่ะ
ลูกมีความสุขลูกเรามีความสุขแล้วนะ
แล้วว่าแต่แม่ชื่ออะไรเหรอคะ
เรเชล
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมคะคุณแม่
ขอดูแบบ อื้อหือ
จะได้ดูชื่อเต็มๆแล้วแม่ลูกดูบัตรกันไม่ได้หรือไงคะ
ขอกันงี้เลย โอ้ขอโทษครับคุณอย่าดูสิเฮ้ย
แสดงว่ายังไม่มีผัวใช่ไหมคะคุณแม่
ครับไม่มีครับลูกที่มีมันก็ยัดเยียดความเป็นแม่ให้อ่ะ
งั้นผมยัดเยียดความเป็นผัวให้เอาไหมครับ
เอาเอาเออเออแล้วก็ทิ้งลูกไปเอา
เอา
เรียนไปพูดละโอ้ย
แม่งวิ่งหนีแม่งวิ่งหนีไอ้เหี้ยแม่งรู้มาก
แต่
กูรู้แล้วนะมึงก็เอากูจนได้อะเนาะทั้งที่กูรู้อยู่แล้วอะเนาะทั้งที่กูเห็นแล้วอะกูวิ่งหนีอยู่อะ
มึงนี่มันรู้มากจริงๆ
กูวิ่งหนีอยู่อะ
เฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่า
สวัสดีค่ะ
อย่า
โสดหรือเปล่าครับ
มีไปแล้วครับ
yes
เนี่ย
ขออนุญาตก่อนนะครับ
เอ้ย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 ฮัลโหลร่างกายผมมันไปเองครับ
บอกแล้วปะเนี่ย โอ๊ยโดนลวนลามอ่ะ
ลายไม่เป่าเลยนะคิง
เอาไปไหนมา
เอาอย่าครับเดินออกไปดีกว่าครับเดินออกเดินออกใช่ครับสวยสวยสวย
เฮ้ย เดินออกไปดีกว่าอ่ะอ่ะเดินให้อ่ะอ่ะเราไปค่ะ
มันนอนมันดื้ออยู่ครับตอนนี้มันดื้ออยู่ครับ
อ๋อแล้วทำไมคุณไม่คุมลูกตัวเองเลยอ่ะไม่ดูแลลูกเลย
คุมตัวเองยังไม่ได้เลยครับตอนเนี้ย
<laughs>